เปิดอ่านหนังสือเปิดเซลล์สมองเปิดมุมมองเปิด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเรานะคะกับช่วง TK Teen ค่ะ ช่วงนี้นะคะน้ำนุ่นก็มีภาพนะคะบรรยากาศการเปิดของพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้มิวเซียมสยามที่จังหวัดตรังมาฝากกัน เป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
มองเปิดมุมมองเปิดโลกใบใหม่
TK Teen
ใจของเธอไปพร้อมกัน
Muse Mobile พิพิธภัณฑ์ติดล้อ โดยสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ ซึ่งได้ดำเนินโครงการไปแล้วใน 3 จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่ จังหวัดลำปาง จังหวัดน่าน และจังหวัดพิษณุโลก และเพื่อเป็นการต่อยอดองค์ความรู้สู่ภาคใต้ จึงได้จัดโครงการนี้โดยร่วมกับเทศบาลนครตรัง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้รูปแบบใหม่ ที่จะบ่มเพาะเด็กและเยาวชนไทย ให้เป็นผู้ใฝ่รู้ โดยมีพณท่านอดีตนายกรัฐมนตรี นายชวนหลีกภัย มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Muse Mobile พิพิธภัณฑ์ติดล้อ นิทรรศการความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ ทันสมัยในตู้คอนเทนเนอร์ ที่ถอดแบบมาจากนิทรรศการเรื่อง เรียงความประเทศไทย เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของประเทศไทย มาจัดแสดงแบบย่อส่วน ภายในตู้คอนเทนเนอร์ 4 ตู้ 4 หัวข้อ คือ อะไรคือไทยแท้ สุวรรณภูมิอยู่ที่ไหน กรุงเทพภายใต้ฉากอยุธยา และจุดเปลี่ยนของประเทศไทย นอกจากนั้นยังมีลานกิจกรรมให้ได้เรียนรู้อย่างเพลิดเพลิน กับกิจกรรมที่ทำให้เข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับสุวรรณภูมิ และคนไทยมากยิ่งขึ้น พบกับ Muse Mobile พิพิธภัณฑ์ติดล้อ ตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน 2553 ถึงวันที่ 9 มกราคม 2554 ณ บริเวณโรงพละศึกษา สนามกีฬาทุ่งแจ้ง จังหวัดตรัง ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เปิดให้เข้าชมฟรี นิทรรศการที่จะนำไปสู่การสร้างสรรค์สังคม แห่งการเรียนรู้เพื่อรองรับการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่เครือข่ายพันธมิตรอุทยานการเรียนรู้TK Park ร่วมสร้างสรรค์
น่าอิจฉาเพื่อนๆที่จังหวัดตรังจังเลยนะคะ ที่มีพิพิธภัณฑ์เนี่ยไปให้บริการกันถึงที่เลย ส่วนเพื่อนๆจังหวัดอื่นค่ะ อดใจรอกันอีกแป๊บเดียวค่ะ ส่วนที่ไม่ต้องรอนะคะ ก็คือกิจกรรมดีๆ ที่มินิ TK ของเราสัปดาห์นี้มีอะไรมาฝากกันบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ทางด้านนี้เลยค่ะ หรือจะคลิกเข้าไปได้นะคะที่ www.tkpark.or.th และอย่าลืมนะคะ วันที่ 20 กันยายนนี้วันเยาวชนแห่งชาติ พวกเราเยาวชนไทยทุกๆ คนจะต้องออกมาแสดงพลังสร้างสรรค์นะคะ ให้ทุกๆคนได้รู้ค่ะว่าพวกเราเนี่ยก็เต็มที่นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพัฒนาประเทศชาติ ที่สำคัญรู้จักหน้าที่ของตนเองด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
เปิดอ่านหนังสือเปิดเซลล์สมองเปิดมุมมองเปิดโลกใบใหม่ เปิดหัวใจของเธอไปพร้อมกัน เปิดอ่านหนังสือเปิดโลกทัศน์เปิดรับสาระแนวคิดใหม่ๆเปิดโลกไปผจญภัยด้วยกัน